ปาด <laughs> คือใส่ให้หลายแท้ มันข่อยสิบ่ฮ้องเวิกเวิกพุ่นติ คือใส่ให้หลายแท้พ่อใหญ่ บ่หรือโตนข่อยแหน่ <laughs> เอาเบียดเบียดขึ้นไปขึ้นบ่น้อ โอ้ขึ้นได้อยู่ครับ กดลอกสองเอา <laughs> กดกดลอกกดสองนะกดใช้ลอกสองเอาเด้อ คันลอกลอกน้อยนี่คือสิบ่ไหว <laughs> เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะกดลอก น้อยเด้อ ห้องแหละครับ <laughs> ห้องสี่ตันสามหมดอ่ะ โอ้จัดหนักจัดเต็มครับ ไปครับประมาณสองพ็อกเก็ตบ่เกิน จวดอีกคือเขาพี่น้อง